ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเฮียโก้คาโปอีกแล้วนะครับ ก็คือคาโปเราก็จะเป็น ศูนย์รวมของประดับยนต์นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ครบวงจรนะครับ เราอยู่ตรงเทพารักษ์นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น อี พี ใหม่นะครับ เป็น อี พี ที่เราใช้ชื่อว่าเลือกอะไรดีนะครับ เพราะว่าบางทีจะมีทั้งโทรศัพท์มาถาม ทั้งมีทั้งออนไลน์มาถามนะครับว่า เอ๊ะเฮียอันนี้สินค้าตัวนี้เลือกอะไรดีมันมีตั้งหลายยี่ห้อทำไมต้องเลือกแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะอธิบายถึงตัวสินค้าให้ฟังนะครับว่าแต่ละสินค้าเป็นอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ เฮียเลือกอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย จะเปิด อี พี นี้ด้วยตัวที่เป็นล็อคเบรคคลัชแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ส่วนใหญ่เป็นทั้งรถกระบะอะไรเงี้ยนะครับ จะนิยมค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่ารถเก๋งก็ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงล็อคเบรคคลัชนะครับ ค่ายแรกนะครับของค่าย Mass Accessory นะครับ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะทำสินค้า หลักๆ ใหญ่ๆ ออกมาอยู่สอง สองตัวนะครับ ที่ส่วนใหญ่ ได้ยินกันคือพวก Loctec อะไรเงี้ยนะครับ Loctec นะครับ แต่เขาก็ทำแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ชื่อ Auto Lock นะครับ มาเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูการทำงานของเขากันแล้วกันนะครับ ตัว Auto Lock ก่อนนะครับ ตัว Auto Lock นะครับ ก็จะมีทั้ง Auto Lock ที่เป็นตัว alarm ด้วย หมายความว่าถ้าเกิดการการตัดการทุบทำลายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี alarm ไปที่ ที่รถของท่านด้วยนะครับ ซึ่งการทำงานก็คือก็จะเป็น นะครับการดึงล็อกนะครับจากด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นดึงครั้งเดียวนะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นล็อกสองชั้นนะครับ การปลดล็อกนะครับก็ต้องไขสองครั้งนะครับไขที่หนึ่งยังไม่ปลดนะครับ ต้องไขครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ การทำงานของตัว Auto Lock นะครับ ซึ่งมีระบบ alarm ด้วยนะครับ ซึ่งค่ายนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยม นะครับจะชื่อ Loctec นะครับ ตัว Loctec ก็จะเป็นล็อกสองชั้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่วิธีการล็อกนะครับก็ต้อง สองขั้นตอนนะครับ ก็จะต้องดึงตัวหน้าก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ล็อกข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคือการปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกก็ต้องย้อน นะครับ ก็ต้องย้อนก็คือก็ปลดล็อกจากตัวในก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกจากตัวข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวล็อกเบรกเหมือนกัน นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับ การเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวนี้คือทุกรุ่นนะครับเขาจะเป็น Y socket อยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ต้องมีการตัดต่อสายไฟนะครับ อันนี้คือจากค่ายแรกนะครับของ Mass นะครับ Accessory นะครับ จะมี Loctec กับ Auto Lock นะครับ ครับก็มาถึงอีกค่ายหนึ่งนะครับค่ายนี้ก็จะเป็นค่ายของ Modern Technic Lock นะครับเขาจะมีสินค้าอยู่สองตัวเหมือนกันนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นตัว New Lock นะครับ New Lock วิธีการทำงานจริงๆ คือด้วยด้วยระบบคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะมีตัวสายไฟที่เป็น Y socket นะครับ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ส่วนการทำงานนะครับนั่นคือตัวนี้นะครับก็ใช้ใช้การบีบด้านข้างนะครับ เพื่อล็อกนะครับ ซึ่งก็บีบแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะเป็นล็อกสองชั้นละนะครับ พอล็อกสองชั้นเนี่ยการปลดล็อกนะครับ ก็ต้องไขสองครั้งด้วยกันนะครับหนึ่ง สองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ระบบการทำงาน จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าวิธีการล็อกวิธีการไขก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีการดีไซน์ออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวบางทีแบบ ไม่อยากให้มือเลอะหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นใช้ตัวเท้าเหยียบเหยียบล็อกนะครับ จะชื่อแบรนด์ว่า Smart Lock นะครับ แต่ว่าก็ผลิตโดยของตัว Modern Technic เหมือนกันนะครับ วิธีการทำงานก็คือ นะครับ เราก็จะเหยียบนะครับ เหยียบล็อกเข้าไปนะครับ ใช้เท้าเหยียบล็อกก็ล็อกละนะครับ แล้วก็ วิธีการปลดล็อกนะครับ ก็ไขด้านหน้านะครับ นะครับ ก็ คือแบบเหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเหยียบล็อกเนี่ยก็จะเป็นแค่ล็อกชั้นเดียวนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการดีไซน์ที่เจาะรูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะเห็นนะครับ นะครับ อ่านะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เอากุญแจแม่กุญแจเนี่ยมาเกี่ยวเพื่อล็อกอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะ ยุ่งยากเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับตัวไหนเลือกรุ่นไหนดีอ่านะครับ ก็ อย่างนี้แล้วกันผมง่ายๆครับผมผมตัด choice ก่อนนะครับ ตัด choice ที่ที่อาจจะไม่เลือกก่อนแล้วกันนะครับ ก็ choice แรกนะครับที่ที่อาจจะไม่เลือกนะครับ ก็คือตัวที่เป็น รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น ใช้เท้าล็อกนะครับ เหยียบล็อกอะไรเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่า ใช้งานจริงๆเนี่ยมันมันมันเหมือนจะสะดวกสบายคือว่ามือไม่เลอะนะครับ แต่ว่าการเหยียบลงไปเนี่ยบางทีไม่ค่อยไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แล้วก็มันเป็นการล็อกชั้นเดียวนะครับ ถ้าอยากล็อกสองชั้นต้องไปซื้อแม่กุญแจมาอีกมาคล้องในห่วงอีก เพราะฉะนั้นคือก็ต้องพกกุญแจสองดอกด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น choice นี้ เฮียโก้อาจจะตัดไปก่อนนะครับ จะตัดตัวไหนอีก นะครับ ตัดตัวแรกตัดตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ดีนะครับ ตัว auto lock อะครับ คือเขาเขาดีนะครับ ระบบเขาดีเขา มีการ alarm ให้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยเขามีไฟด้วยไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า ในทางปฏิบัตินะครับบางที เนื่องจากว่าเขาต้องมีไฟเลี้ยง อยู่ตลอดเวลาเขากินไฟไม่เยอะหรอกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไปยุ่งกับระบบไฟเนี่ยนะครับมันก็จะมี ศูนย์บริการบางที่บางทีเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยไปยุ่งกับระบบไฟเขาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะมีการงองงงแงบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ไปยุ่งกับระบบไฟรถก็ ตัด choice นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้ choice ที่เลือกนะครับ จะเหลือสองตัวนะครับคือตัว Loctec กับตัว New Lock จริงๆได้ทั้งคู่นะ เลือกได้ทั้งคู่ใช้ได้ดีทั้งคู่นะครับก็ แบรนด์ไหนก็ได้นะครับ Loctec ก็ได้ New Lock ก็ได้นะครับ คุณภาพดีทั้งคู่ระบบดีทั้งคู่นะครับแล้วทุกๆเจ้าจริงทั้งสี่เจ้าเนี่ยเรื่องของการมีกรมธรรม์แสนหนึ่งเนี่ยก็มีทุกเจ้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ นะครับตัวเพียงแต่ว่า ในแง่ของตัว Loctec นะครับกับตัว New Lock ผมอาจจะเอ็นเอียงไป New Lock นิดๆนะครับเนื่องจากว่า ตัว Loctec เนี่ยดีนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการล็อกคือเขาเขาล็อกสองชั้นนะครับ นะครับเขาเขาจะต้องล็อกสองชั้น นะครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับแต่ว่าของตัว New Lock เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับเขาเขาดึงแค่ครั้งเดียวนะครับบีบแค่ครั้งเดียวก็ล็อก ล็อกเลยสองชั้นนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะสะดวกสบาย มากกว่านิดนึงนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ ตัวล็อกของตัว Loctec นะครับมันจะเป็นแค่ขาเกี่ยวด้านหลังอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้ามีการถอดมีการตัดมีการอะไรเงี้ยนะครับมันจะถอดออกได้ง่ายนะครับอันนี้กลับไปดูของ New Lock นะครับ นะครับส่วนที่ผมบอกว่าผมอาจจะเอ็นเอียงมาตรง New Lock มากกว่านะครับเนื่องจากว่า วิธีการล็อกนะครับเขาจะค่อนข้าง นะครับค่อนข้างสะดวกง่ายกว่านะครับเนื่องจากบีบล็อกปั๊บ เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องกดล็อกสองครั้งนะครับก็อันนี้ล็อกสองชั้นละนะครับแล้วก็ถ้าถ้าจะมาดูตัว เวลาเขาล็อกแล้วนะครับตัวเนี้ยนะครับ เขาจะไปล็อกกับตัวเบรกนะครับ ทำให้คือบางทีตัดหรือถอดเนี่ยบางทีมันจะถอดยากกว่า นะครับมันจะถอดออกจากเบรกยากกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้น ตัวไหนก็ได้นะครับ New Lock ก็ได้ Loctec ก็ได้นะครับใช้ได้ดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็แต่ถ้าถามความเป็นจริงนะครับก็ พยายามจอดรถนะครับในที่ปลอดภัยดีที่สุดนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น กันขโมยประเภทไหนยี่ห้อไหนก็ตามนะครับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะให้หัวขโมยเนี่ยช้าลงหรือว่าถอดใจมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้า สนใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกล็อกเบรกล็อกคลัตช์อะไรต่างๆนะครับมาหาเราได้นะครับที่คาโปรนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ติดตั้งฟรีให้กับท่านด้วยนะครับ